สวัสดีทุกคน ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กันในช่อง Lodi Sakura Channel นะทุกคน แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันในบ้านของแม่มด กันนั่นเองนะทุกคน วันนี้เราจะมาพามาดูบ้านแม่มดนะ ในวันฮาโลวีนแบบนี้นะทุกคน มันก็หลอนมากๆเลย ตอนนี้เป็นเวลาตอนกลางคืนนะ โอ้โห มีผีมาหลอกหลอนอยู่ตรงบนหลังคาเห็นไหม โอ้โห ผี ผีผู้น่ารักทั้งหลาย ไม่รอช้า เดี๋ยวเราเนี่ยไปรีวิวกันเลยดีกว่าไป นี่ตามฉันมา ฉันจะพาเธอไปรีวิว บินเข้าไปเลย นี่ทุกคน เป็นยังไง โอ้โห เข้ามาตอนแรกเนี่ยก็เจอกับมัมมี่ที่กำลังเต้นแล้วก็กำลังแดนซ์อยู่เลยนะ แกดูมีความสุขมากเลยนะเนี่ย อันนี้คือตายไปแล้วแต่ก็ยังมีดนตรีในจิตใจในชีวิตนะ เออ เอาเต้นเข้าไป แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะมีเหล่าพ่อมดและเหล่าเดวิลทั้งหลาย โอ้ ฮ่า ข้าจะกินเจ้า มาให้ข้ากินซะดีๆ ข้าก็จะกินเจ้า ฮ่าฮ่า มาให้ข้ากินซะดีๆ โอ้โห น่ากลัวมากเลยนะทุกคน ดูดิ น่ากลัวมาก และตรงนี้แล้วเนี่ย นี่น่าจะเป็นพวกยาของแม่มดนะ เป็นยาพิษของแม่มดใช่ไหมเนี่ย เขากำลังปรุงยากันอยู่เลยนะ มีพ่อมด มีแม่มดทั้งหลาย โอ้ย น่ากลัวมากๆเลยนะ เอาละ เรามาดูแถบนี้กันก่อน แถบนี้เนี่ย ก็จะเป็นแถบของเหล่าพวกเดวิลใช่ไหม หรือเหล่าพวกแม่มดที่กำลังมา อ่า ทำอะไรกันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ฉันก็ไม่รู้นะ ทุกคนต้องมาดูกันเอง เดี๋ยวนะ นี่ถือฟักทองฮาโลวีนด้วย โอ้ยตาย โดนผีเข้าไปแล้วหรือไงไอ้พวกนี้ ไอ้พวกนี้มันบ้าไปแล้ว นี่มันเป็นบ้านของแม่มดที่น่ากลัวที่สุดที่ฉันเคยไปมาเลย เอาล่ะ ไปทุกคน ตรงนี้อะไรเนี่ย มัมมี่ นอนแห้งตรงนี้อยู่ โอ้โห ดูสิทุกคน เดี๋ยวนะ นี่มันเกิดอะไรกันขึ้นเนี่ย มัมมี่อยู่ มัมมี่อยู่บนบ้าน อ้าว เดี๋ยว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  ทำไมคุณพี่ไปเต้นอยู่บนบ้านคะเนี่ย มาดูรอบๆบ้านกัน ตรงนี้ก็จะมีหุ่นของแม่มดนะ ที่อยู่ตรงนี้ด้วย มีเหล่าผีหน้าตาตะมุตะมิมาก แต่ว่าบ้านเนี่ยเข้าไม่ได้นะ เสียดายมากเลยอยากจะเข้าไปในบ้าน เออ ต้นไม้เป็นต้นไม้ที่โคตรน่ากลัวเลยดูดิทุกคน โอ้ ปีศาจชัดๆ นี่มันหุ่นไล่กาแม่มดหรือเปล่าเนี่ย ทำได้สวยงามมากเลยนะ สุดยอดเลย ไอ ดี นี้ก็จะมีอยู่สอง ไอ ดี นะทุกคน ต้องมาประกอบกันเอาเองนะจ๊ะ เอาล่ะ ก็ฉันต้องรีบออกจากที่นี่ เพราะฉันกลัวมากเลย ฉันกลัวว่าพ่อมดแม่มดทั้งหลายเนี่ยจะจับฉันไปทำยาพิษ เอาล่ะทุกคน เรารีบออกจากบ้านแม่มดกันเถอะ ก็ลาไปแค่นี้กับบ้านแม่มดนะทุกคน นี่ดูรอบๆบ้านโคตรน่ากลัวเลย มีเหล่าผีบนบ้านด้วย โอเคทุกคน แล้วเจอกันใหม่จ้า บ๊ายบายจ้า สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรเนี่ยก็ติดตามชมกันด้วยนะจ๊ะ